วินาทีนี้ไม่มีคนไทยไม่รู้จักพี่แจ็คสันหวังครับ
ครับผม
จะบอกว่ามาที่ไหนไปที่ไหนคนรักกันทุกที่เลย
อืมล่าสุดหนึ่งในคนที่ถูกตกไม่นานมานี้นะครับ ก็คือพี่ดีเจเชาเชานั่นเองตามรูปเลยนะครับเขาจัดรายการวิทยุเสร็จเนี่ยพี่แจ็คสันหวังชวนไปทานข้าวใต้ตึกนะครับ ร่วมกับพี่ดีเจพุทธพี่เฟียสแล้วก็พี่มะตูมด้วย ไปเจอพี่เชาเชามา บอกหน่อยรู้สึกยังไงบ้างแจ็คสันน่ารักขนาดไหนอ่ะพี่เชาเชิญครับ
พระพี่แจ็คสันเขาก็แบบโอ้โหเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมาก ไม่สงสัยเลยว่าทำไมคนรักเขามากขนาดนี้
ค่ะ
ขนาดเพิ่งเจอพี่เชาครั้งแรกนะเพิ่งเพิ่งสัมภาษณ์เขาครั้งแรกเขาก็ยังชวนไปทานข้าวหลังจากเลิกงานอีกมุมหนึ่งก็ประทับใจเขามากๆก็ได้ได้รู้เรื่องราวของแจ็คสันในในอีกมุมหนึ่งเขาก็ชวนไปเที่ยวที่เซี่ยงไฮ้
โอ้โฮชวนไปเที่ยวด้วยโอ้
ซึ่งมันเป็นบ้านเขาอะไรประมาณนี้เหมือนกับเขาน่ารักมากอ่ะเขาเป็นผู้ชายที่
ค่ะ
nice มากแล้วก็ ถูกตกเอาง่ายๆพี่เชาก็ถูกตกเหมือนกันแล้วก็น้องลียาก็เช่นเดียวกัน
ใช่ <chuckles>